สวัสดีค่ะ มาถึง EP ที่ 5 แล้วนะคะ กับภารกิจพิชิตโลกรวน ซีรีส์ที่จะพาทุกคนท่องโลกการเปลี่ยนผ่านพลังงาน วันนี้อยู่กับตี้ยาทินีค่ะ
และเนมจาก Agora Energiewende ค่ะ
ค่ะ ใครที่เปิดมาเจอเราใน EP นี้และยังไม่ได้ฟังใน 4 EP ที่แล้วชวนไปย้อนฟังกันก่อนได้นะคะ จะช่วยให้เห็นภาพการเปลี่ยนผ่านพลังงานว่ามีบทบาทยังไงต่อการแก้ปัญหาเรื่องโลกรวนค่ะ
ใน EP ที่แล้วแอบเห็นว่าพี่โก้กับพี่ดวงพาไปสำรวจโลกเทคโนโลยีพลังงานสะอาด โดยมองผ่านของวิเศษของโดเรมอนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ EP นี้ยังคงขอหยิบยืมของวิเศษโดเรมอนอีกแล้วค่ะ แต่เป็นประตูไปที่ไหนก็ได้ เพราะวันนี้เราอยากจะพาทุกคนไปทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อดูความสำเร็จเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานกันค่ะ ซึ่งในวันนี้เราอยู่กับเนมนะคะ เนมก็ทำงานอยู่ที่สถาบันวิจัยด้านนโยบายที่สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านพลังงานในหลายประเทศเลย อย่างนี้ประตูไปที่ไหนก็ได้ เนมจะพาเราไปที่ไหนบ้างคะ
แน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยเราจะพาไปเยอรมันนีค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำด้านการเปลี่ยนผ่านพลังงานมาหลายยุคหลายสมัยเลย อีกที่หนึ่งที่อยากพาไปก็คือนอร์เวย์ค่ะ เพราะว่านอร์เวย์เนี่ยมีความโดดเด่นในด้านตลาดยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ
ค่ะ
EV นะคะ แล้วก็ถ้ากลับมาดูเอเชียเนี่ยอยากพาไปจีนค่ะ เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานในแถบเอเชียเลย
เราไปกัน3ประเทศเลยนะคะ งั้นเราไปประเทศแรกกันเลยไหมคะ เยอรมันนีค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงการเปลี่ยนผ่านพลังงานของเยอรมันนีเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเทรนด์การเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่การใช้พลังงานสะอาดเนี่ย อย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานลมในสัดส่วนที่มากๆ
ค่ะ
ยังนับว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะสำหรับหลายๆประเทศที่เพิ่งประกาศเป้าหมาย Net Zero นะคะ รวมถึงประเทศไทยเอง
ค่ะ
ซึ่งจากนี้เราจะเห็นว่าประเทศไทยก็กำลังจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานนี้ไปพร้อมๆกับประเทศอื่น เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อบรรลุเป้าหมายในอีก 30 กว่าปีข้างหน้า
เอ๊ะ งั้นก็หมายความว่าตอนนี้ยังไม่มีประเทศไหนเลยเนาะที่บรรลุเป้าหมายถูกต้องไหมคะ แล้วอะไรคือความแตกต่างของแต่ละประเทศที่ทำให้บางประเทศถึงก้าวหน้ามากก้าวหน้าน้อยต่างกัน
ก็ถ้าเราดูจากผลสำรวจของ World Bank นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีเพียงไม่กี่ประเทศที่มีความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมาย Net Zero หรือว่าจริงจังในการที่จะบัญญัติลงในกฎหมายหรือในนโยบายระดับประเทศอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเยอรมันนีเนี่ยเป็นประเทศที่มีการระบุเป้าหมาย Net Zero ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า Climate Law นะคะ แล้วก็เพิ่งมีการปรับเป้าหมาย Net Zero จากปี 2050 มาเป็นปี 2045 ในปีที่ผ่านมาเองค่ะ
เอ๊ะ จริงๆแล้วเรื่องการวางเป้าหมายบรรลุ Net Zero มันเป็นเป้าระยะยาวกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสำหรับเยอรมันนีถ้าเกิดเขาไม่ปรับเป้าหมายให้เร็วขึ้นเขาก็เร็วกว่าเรามากอยู่แล้ว อะไรทำให้เยอรมันนีถึงได้มั่นใจว่าจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นอีกอะคะเนม
ต้องขอเล่าก่อนเลยว่าในยุคที่ไม่ค่อยมีใครใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ เยอรมันนีเนี่ยเริ่มสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนอย่างจริงจังตั้งแต่ปี 2004 อะค่ะ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยถูกผลักดันมาจากกฎหมายที่ให้ยุติการใช้พลังงานนิวเคลียร์นะคะ ทำให้ประเทศเยอรมนีเนี่ย มีการใช้พลังงานหมุนเวียนเข้ามาทดแทนพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็พลังงานถ่านหินเนี่ย
อืม
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จนในปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากถึง 45%เลยค่ะ
โอ้โฮก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะแล้วเขาก็ยังไม่หยุดแค่นี้ถูกต้องไหมคะเขายังไปต่ออีก
ใช่เลยค่ะ คือถ้าเราดูจากงานศึกษาของ Agora Energiewende นะคะ ซึ่งมีการฉายภาพไว้ว่าสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าของประเทศเยอรมนีเนี่ยต้องเพิ่มสูงมากถึง 70%นะคะ แล้วก็มีการยุติการใช้พลังงานถ่านหินให้ได้ภายในปี 2030 จึงจะสามารถทำให้ประเทศเยอรมนีบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2045 ได้นะคะ เท่ากับว่าเยอรมนีต้องเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มากกว่า 300 กว่ากิกะวัตต์นะคะ
อืม
ในขณะที่พลังงานลมจะต้องมีกำลังผลิตมากถึง 215 กิกะวัตต์ภายในปี 2045 ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้เห็นว่าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานลมเนี่ยเป็นเสมือนกระดูกสันหลังของระบบไฟฟ้าในอนาคตของประเทศเยอรมนีกันเลย
อืมเยอรมนีเข้ามาพร้อมเป้าหมายที่ดูยากขึ้นเพื่อสำเร็จเร็วขึ้นนะคะเท่ากับว่ารัฐบาลเขาต้องมีแผนแล้วก็การดำเนินการที่ชัดเจนมากนะคะแบบเนี้ย
อย่างที่เคยเล่าก่อนหน้านี้ค่ะว่าเยอรมนีมีการออกกฎหมายเกี่ยวกับการจัดหาพลังงานหมุนเวียนตั้งแต่ปี 2004 นะคะ
อืมค่ะ
เพื่อผลักดันให้เกิดนโยบายที่สนับสนุนพลังงานสะอาดแล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆในตลาดตั้งแต่สมัยโน้น โดยภาครัฐเนี่ยออกนโยบายที่เรียกว่า Feed in Tariff นะคะ ซึ่งเป็นการการันตีราคารับซื้อพลังงานหมุนเวียนในราคาที่สูงกว่าตลาดนะคะในสมัยนั้นเป็นระยะเวลา 20 ปี การอุดหนุนจากภาครัฐเนี่ยค่ะที่ทำให้เกิดการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนในช่วงแรกๆนะคะ แต่ต่อมาก็มีการปรับจากนโยบาย Feed in Tariff มาเป็นการประมูลในปี
ค่ะ
2014 ค่ะ แล้วก็ใช้ระบบการประมูลมาจนถึงปัจจุบัน
เอ๊ะทำไมเขาถึงมีการปรับนโยบายจาก Feed in Tariff มาเป็นการประมูลนะคะ
มาจากเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเลยค่ะ ที่ทำให้ต้นทุนการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์และพลังงานลมเนี่ยถูกลงอย่างมากนะคะในทศวรรษที่ผ่านมาทำให้ไม่ต้องมีการอุดหนุนจากภาครัฐผ่านนโยบายอย่าง
อืมค่ะ
Feed in Tariff แล้วนะคะ
อืม
โดยมีการปรับมาใช้การประมูลเป็นการประมูลเพื่อให้เกิดการแข่งขัน แล้วก็ทำให้สามารถรับซื้อราคาพลังงานหมุนเวียนเนี่ยในราคาที่ถูกที่สุดแล้วก็สะท้อนราคาตลาดด้วยค่ะ
อืมจริงๆก็พอคุ้นๆนะคะว่าไทยก็มีนโยบายอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะ ประเทศไทยก็เริ่มคล้ายๆกันเลย คือเริ่มจากมีการใช้นโยบาย Feed in Tariff ในการสนับสนุนช่วงแรกๆนะคะ แล้วก็ต่อมามีการใช้การประมูลเพื่อรับซื้อพลังงานหมุนเวียนเป็นครั้งแรกในปี 2016 ค่ะ
เอ๊ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการประมูลครั้งสุดท้ายที่มีในไทยนะคะ คือการประมูลSPP
ค่ะ
Hybrid Firm ในปี 2017 ซึ่งก็เมื่อ
อืม
5 ปีที่แล้วเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการประมูลรับซื้อพลังงานหมุนเวียนนะคะ
ก็นานนะคะ อืม
ซึ่ง ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีอีกครั้งเมื่อไหร่นะคะ นโยบายที่ไม่ต่อเนื่องเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งสัญญาณที่
อืม
มีความไม่แน่นอนในการลงทุนนะคะทำให้ โอกาสที่ภาคเอกชนหรือประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมก็ลดน้อยลงค่ะ
ก็เสียดายโอกาสมากเลยนะคะดังนั้นภาครัฐก็ต้องมีนโยบายสนับสนุนที่ชัดเจนแล้วก็สำคัญเลยก็คือทำอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเอาจริงๆยังสงสัยอีกเรื่องค่ะทั้งในเรื่องของพลังงานลมและแสงอาทิตย์ที่เราจะรู้กันว่ามีความท้าทายอยู่มากเพราะว่าเขามีลักษณะเฉพาะเช่นว่าถ้าแดดไม่ออกลมไม่มีก็จะผลิตไฟฟ้าไม่ได้อย่างนี้เยอรมันนีเขามีวิธีการจัดการยังไงคะ
อืมใช่เลยค่ะคือความผันผวนจากบางวันที่ไม่มีแดดหรือบางวันที่ไม่มีลมเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้านะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการสร้างความยืดหยุ่นให้กับระบบไฟฟ้าค่ะจึงถือเป็นหัวใจสำคัญเลยของเยอรมันนีที่ทำให้เขาสามารถรองรับการเพิ่มขึ้นของพลังงานไฟฟ้าจากลมและก็แสงอาทิตย์ได้
คีย์คือเรื่องความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะก็ต้องใช้ความยืดหยุ่นตรงนี้มารับมือกับปัญหาความไม่แน่นอนของพลังงานลมและแสงอาทิตย์วิธีหนึ่งที่รู้ก็คือการใช้เทคโนโลยีกักเก็บพลังงานหรือว่า energy storage นะคะมาช่วยในการเก็บไฟที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงกลางวันมาใช้ตอนกลางคืนแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับโรงไฟฟ้าที่มีอยู่เนี่ยค่ะให้สามารถปรับระดับการเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ตอบสนองเร็วขึ้นนะคะต่อความผันผวนที่มาจากการเข้ามาของพลังงานหมุนเวียนได้ด้วยค่ะ
อืม
และที่สำคัญเลยเนี่ยประเทศเยอรมนีใช้ตลาดไฟฟ้าเป็นหลักในการสร้างความยืดหยุ่นให้กับระบบไฟฟ้าค่ะ
ตลาดไฟฟ้าคำนี้อยากให้เนมช่วยขยายความหน่อยว่าตลาดไฟฟ้าจะมาสร้างความยืดหยุ่นให้กับระบบไฟฟ้าได้ยังไงนะคะ
ก็ในประเทศเยอรมนีเนี่ยมีการซื้อขายไฟฟ้าผ่าน ตลาดไฟฟ้าใช่ไหมคะโดยมีราคาซื้อขายล่วงหน้าที่สะท้อนมูลค่าของไฟฟ้าแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้ทั้งฝั่งผู้ผลิตเนี่ยปรับ ปริมาณการผลิตไฟฟ้าแล้วก็ฝั่งผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยปรับเพิ่มหรือลดการใช้ไฟฟ้าค่ะทำให้ระบบไฟฟ้ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ
ก็คือใช้เป็นแรงจูงใจให้กับทั้งผู้ผลิตและผู้ใช้นะคะดูแล้วเยอรมันนีเขาต้องคิดแล้วก็ทำหลายอย่างมากเลยกลับมาที่ไทยบ้างดีกว่าเราต้องทำอะไรบ้างถ้าจะให้เรื่องการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ลมเติบโตได้บ้างอะค่ะ
คิดว่าจะต้องเริ่มจากนโยบายที่ชัดเจนของภาครัฐค่ะเพื่อส่งสัญญาณให้เอกชนเนี่ยเตรียมพร้อมในการลงทุนนะคะโดยอยากภาครัฐเนี่ยจะต้องมีแผนการเปิดประมูลรับซื้อพลังงานหมุนเวียนที่ชัดเจนนะคะโปร่งใสแล้วก็ใช้ประโยชน์จากการประมูลเนี่ยค่ะที่ทำให้เกิดการแข่งขันเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ อืม
โดยปัจจุบันเนี่ยมีตัวอย่างเรื่องของกฎการประมูลหรือสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจากหลายประเทศเลยนะคะที่ไทยสามารถนำมาพิจารณาปรับใช้ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาด้วยว่าประเทศไทยจะสามารถสร้างความยืดหยุ่นให้กับระบบไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะทำให้สามารถรองรับ สัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้
ข้อดีของการที่มีประเทศเยอรมนีเดินหน้าไปก่อนเราเราก็สามารถนำมาเป็นบทเรียนใช้ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ภาคไฟฟ้าของเยอรมนีก็เป็นพลังงานสะอาดแล้วต่อไปเราก็น่าจะเห็นเยอรมนีนำไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคขนส่งมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะภาคขนส่งเนี่ยไม่เฉพาะในเยอรมนีเท่านั้นนะคะ เราคงเห็นกันว่าหลายๆประเทศเนี่ยประกาศเป้าหมายนโยบายการใช้รถยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ที่เราก็มีเป้าหมายในส่วนนี้ด้วยเช่นกัน
นั่นสินะพอพูดถึง EV ของไทยก็มีคนสนใจมากขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวนี้แต่ว่าการใช้งานก็ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ถ้าเกิดจะเปิดประตูโดเรมอนไปอีกประเทศหนึ่งเนมจะพาไปประเทศไหนดีคะที่มี EV ก้าวหน้ามาก
เรื่อง EV เนี่ยต้องขอลัดฟ้าพาไปประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนยอดขายรถใหม่ในประเทศนอร์เวย์เป็นรถ EV มากถึง 54% เลยนะคะในปี 2020
ๆอืม ค่ะ
ซึ่งสัดส่วนยอดขายรถที่ใช้น้ำมันเนี่ยก็มีสัดส่วนที่ลดน้อยลงเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมค่ะเป็นสัดส่วนรถ EV ที่เพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะคะแสดงว่านโยบายของเขาต้องมีผลกระทบสูงแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้คนเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นแน่ๆ
ใช่เลยค่ะ ขอสรุปเป็น 3 ปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้นอร์เวย์เนี่ยประสบความสำเร็จในการพัฒนาตลาด EV ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือการที่ภาครัฐสร้างแรงจูงใจทางนโยบายที่สนับสนุนทั้งฝั่งผู้ใช้รถแล้วก็ฝั่งผู้ผลิตรถ EV ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นมีนโยบายลดภาษีมูลค่าเพิ่มการซื้อหรือว่าการยกเว้นภาษีนำเข้าสำหรับรถ EV ค่ะทำให้รถ EV เนี่ยราคาถูกลง
ฟังดูคุ้นๆของไทยก็มีนะคะนโยบายลักษณะนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่านอร์เวย์เนี่ยไม่ได้ทำแค่นั้นนะคะ เขายังได้มีมาตรการสนับสนุนฝั่งผู้ใช้รถ EV ด้วยตัวอย่างเช่นมีการให้ที่จอดรถเทศบาลฟรี
อืม
หรือว่ามีการให้ส่วนลดค่าทางด่วน
โอ้ค่ะ
ส่วนลดภาษีรถยนต์สำหรับรถประเภท EV นะคะ รวมถึงการสร้างแรงจูงใจทั้งฝั่งผู้ใช้แล้วก็ผู้ผลิตรถ EV ปัจจัยที่2ที่ทำให้ประเทศนอร์เวย์ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือการสร้างความพร้อมด้านสถานีชาร์จรถอย่างยั่งยืนค่ะ
เรื่องสถานีชาร์จในไทยเองก็มีความพยายามอยู่เหมือนกันนะคะเท่าที่ทราบก็คือเรามีสถานีชาร์จในไทยประมาณเกือบ1,000แห่งแล้วล่ะในปัจจุบันนี้เนาะ แต่ว่า1ใน4อะเกิดขึ้นในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองซึ่งอนาคตก็ยังมีความท้าทายว่าเรายังต้องเพิ่มสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะคะคุณเนม
ใช่เลยค่ะ ในนอร์เวย์เองเนี่ยมีทางเลือกสำหรับการชาร์จรถ EV หลากหลายทางด้วยกันค่ะ ตัวอย่างเช่น มีการติดตั้งจุดชาร์จรถแบบสาธารณะเนี่ยมากถึง 10,000 กว่าจุดเลยนะคะในปี 2019
อืม
นอกจากนี้ก็มีการสร้างสถานีสำหรับ Fast Charger แล้วก็มีการวางแผนสถานีชาร์จเพื่อรองรับทุกๆการเดินทาง
ค่ะ
50 กิโลเมตรนะคะ เป็นต้น
โอ้นอร์เวย์เขามีสถานีชาร์จหลากหลายทางเลือกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยปัจจัยที่ทำให้นอร์เวย์ประสบความสำเร็จก็คือความชัดเจนแล้วก็ความต่อเนื่องของนโยบายค่ะ รวมถึงการสื่อสารแล้วก็การประสานงานของหลายภาคส่วนด้วยกันค่ะ
ที่เนมได้ช่วยให้ข้อมูลของ2ประเทศซึ่งอยู่ในทั้งยุโรปทั้งนั้นเลยถ้ามองกลับมาในเอเชียคะประตูโดเรมอนพาไปที่ไหนดีคะ
ที่ค่อนข้างก้าวหน้าหรือโดดเด่นที่สุดในเอเชียต้องพาไปที่จีนเลยค่ะ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานลมเนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ
เอ๊แล้วอะไรคือแรงจูงใจของจีนคะในการเดินหน้าเรื่องนี้
ก็ถ้าเราจะจำกันได้เนี่ยประเทศจีนมีปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศที่รุนแรงมากๆนะคะในอดีตทำให้ในสมัยนั้นเนี่ยมีการผลักดันให้มีการใช้พลังงานสะอาดทดแทนพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการออกกฎหมายพลังงานหมุนเวียนในปี 2005 ค่ะ
ค่ะแล้วในแง่ของนโยบายเขาเป็นไปในทิศทางเดียวกับเยอรมันนีไหมคะ
ใช่ค่ะนโยบายที่จีนใช้เนี่ยคล้ายกับของทางเยอรมันนีเลยก็คือมีการใช้นโยบาย Feed in Tariff เพื่อสนับสนุนพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงแรกนะคะ
ค่ะ
ทำให้พลังงานไฟฟ้าจากลมและแสงอาทิตย์เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากเลยในช่วงนั้นแต่ต่อมาเนี่ยก็มีการปรับจากนโยบาย Feed in Tariff มาเป็นการประมูลเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าราคาของต้นทุนทางเทคโนโลยีถูกลง
อืม อืแล้วในส่วนนโยบายด้านรถ EV ในจีนล่ะคะแอบเห็นว่าอย่างเมืองเซินเจิ้นในจีนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรถประจำทางเป็นรถบัสไฟฟ้าหมื่นกว่าคันเลยและที่น่าสนใจคือรัฐบาลท้องถิ่นเขาได้ติดตั้งสถานีชาร์จสำหรับรถสาธารณะโดยเฉพาะพร้อมไว้ด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นว่าจีนเนี่ยมีนโยบายการสนับสนุน EV ที่ชัดเจนนะคะ โดยมีนโยบายรถยนต์พลังงานใหม่หรือ New Energy Vehicles นะคะ ที่ทำให้เขาออกมาตรการต่างๆเพื่ออุดหนุนผู้ใช้รถผู้ผลิตรถยนต์ EV แล้วก็มีการให้สิทธิพิเศษสำหรับป้ายทะเบียนรถ
ค่ะ
EV ด้วย
อืม
นอกจากนี้เนี่ยจีนน่ะยังร่างแผนพัฒนาอุตสาหกรรมรถยางยนต์พลังงานใหม่นะคะที่เป็นการสนับสนุนนวัตกรรมใหม่ๆอีกด้วยค่ะ
อืมทำให้ต้องกลับมามองที่ไทยแล้วนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าเราคงทำแบบเขา100%ก็คงไม่เหมาะเพราะอย่างที่เราเคยคุยไปในตอนก่อนๆแล้วว่าต้นทุนในการทำแต่ละอย่างไม่เท่ากันแล้วก็บริบทของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันน่ะค่ะ
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายแล้วเราต้องดูบริบทของประเทศไทยด้วย ก็นับเป็นความท้าทายของภาครัฐนะคะว่าจะวางนโยบายอย่างไรที่จะทำให้การเปลี่ยนผ่านของทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะดังนั้นใน EP หน้าเราจะมาคุยถึงบริบทของไทยกันบ้างพร้อมกับข้อเสนอในด้านนโยบายที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยกันนะคะแล้วพบกันใน EP หน้าภารกิจพิชิตโลกรวนค่ะ
สนับสนุนการผลิตโดย โครงการพลังงานสะอาดเข้าถึงได้และมั่นคงสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ เคส ซึ่งดำเนินการโดยองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน หรือ GIZ และกระทรวงสิ่งแวดล้อมคุ้มครองธรรมชาติ ความปลอดภัยทางปรมาณู และคุ้มครองผู้บริโภค สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยทำงานเพื่อผลักดันนโยบายเปลี่ยนผ่านพลังงานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สู่พลังงานสะอาด เน้นการสนับสนุนด้านองค์ความรู้และข้อมูลงานวิจัยแก่ภาครัฐ เพื่อนำไปสู่แนวทางการเปลี่ยนแปลงนโยบายพลังงานแห่งชาติ และเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจต่อสาธารณชนในเรื่องพลังงานสะอาด พลังงานแห่งอนาคต และการรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อมบนเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืน